รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปรวปรังนิกวงเปธนาติมันเยธปา นาสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัมสติอธิเทยกัมมเมตังวิหารังอิมานุสังโฆปมาณวันตานิสิริ ปัสสะโพชังโกสติสังขาตัวธรรมานังวิทยุ
ช้านิดก็ไม่เป็นไรครับ
เขาพอดีเขามาทำบุญหลวงพ่อ ถ้าตัวจะน้อยเขา
อ้าวครับนะต่างคนต่างมา เอาของมาถวายพระ นะทำบุญร่วมกัน
นะคะ ค่ะนักวิชาการสาธารณสุขนะคะจากอดีตนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์หลวงปทุมธานีขอบคุณชุดรำจากลูกศิษย์อาจารย์จิ๋วคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ขอบคุณ ขอบคุณกระเช้าดอกไม้จากเพื่อนทีมไลฟ์เจ้าด้วยนะคะอาจารย์วันนี้ต้องมาโชว์เสียงเพลงให้ฟังนะคะค่ะ
พัฒนาเราต้องขอขอบคุณคุณพี่อ้อนนะนะประชาอดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานี ท่านพวกนี้นะคะไม่ได้ส่งการเชิญเพียงแต่ส่งไลน์เท่านั้นเองตลอด นะขอบคุณหัวหน้าพัฒนาชุมชนอำเภอสามโคกแล้วก็คุณนีนะฝ่ายฝ่ายพัฒนาการจังหวัดฝ่ายอะไรจำไม่ได้แล้วฝ่ายส่งเสริมใช่ไหมฮะ เครียด สุกี้หาดใหญ่นะคะจะพักโรงแรมวาเวสเทนแกนนะคะราชบุรีมีให้ท่านเยอะแยะเลยแล้วก็จันฉายรีสอร์ทนี่อยู่ติดกับครัวม่อนไข่เลยนะคะ
ครับ ต่อไปก็เป็นการ นะ อิมินาบู อาจารย์ญาติพี่น้องผู้มีพระคุณ
ยะหัน ตุสัพพะโร โค วินาเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสี
ร้อยปีนะคะเพราะว่าแต่ละท่านเป็นทั้ง วัตถุโบราณอุ้ยไม่ใช่ค่ะเป็น